สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ FC ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ เย็นวันนี้นะครับก็พาพี่น้องคนรักสับปะรดสีนะครับและก็ทุกท่านนะครับ ได้เดินชมสวนสับปะรดสีฮิวใจนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากที่ทำงานกันเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะครับ มาชมสับปะรดสีสวยๆนะครับ นี่ครับสับปะรดสีช่วงนี้สีกำลังสวยเลยครับ อันนี้เป็นมุมพักผ่อนอย่างดีเลยนะครับ ในช่วง เย็นหลังเลิกงานนะครับ ทุกคนเป็นมุมจิบกาแฟและสับปะรดสีในช่วงเช้าด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับก็สีสันสวยงามนะครับ ก็จะจัด สวนประมาณนี้นะครับ มีโต๊ะไว้นั่งถ่ายรูปนะครับ นั่งจิบกาแฟ นะครับ ไปด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ สับปะรดสีของสวนผมก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ทุกคน ก็ผสมผสานกันไปนะครับ ก็สังเกตว่าเราก็จะมี ปลูกสีเขียวนะครับ ผสมกับสีอื่นๆนะครับ สลับกันไปเพื่อให้มันดูไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ ถ้ามีแต่สีสัน แจ่มๆสีแบบแสบตานะครับ มันก็จะดูไม่น่าสนใจนะครับ ก็จะเอาไม้สีเขียวๆมาผสมกันอยู่ด้วยนะครับทำให้สวนเราดูสวยงามมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับ ทุกคนก็จัด ยกสูงนะครับ วางบนโต๊ะนะครับ บนชั้นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเคราฤาษีนะครับ ประดับอยู่ด้านหลังนะครับ เพราะเคราฤาษีเขาจะชอบลมโชยทั้งวันนะครับ นี้เป็นช่องลมพอดีนี่ครับ เป็นไม้นีโอสวยๆนะครับ นี่ครับนีโอแซนดี้สีม่วงๆครับ สีแดงนั้นก็จะเป็น ไม้ นีโอเหมือนกันนะครับ ทุกคน ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นร้านหมูกระทะของเรานะครับ ก็ ลูกค้าก็จะ รับประทานหมูอยู่ด้านในนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เดินมาชม สับปะรดสีเขาก็จะเดินมาได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมชิลอีกมุมนึงนะครับ เป็นมุม นั่งเล่นนะครับ มุม สำหรับจิบกาแฟช่วงเช้าด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับก็จะมีอยู่2มุมนะครับ ที่ทำไว้อยู่ในสวนนะครับ ทุกคนมุมน่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้นั่งเล่นฮิวใจนะครับ ชมสับปะรดสีเพลินตาเพลินใจนะครับ ทุกวันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน เราไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเลยนะครับ เป็นคาเฟ่ส่วนตัวนะครับที่ ทำได้ด้วยตนเองเนรมิตได้ด้วยตนเองครับโดยรอบก็จะปลูกไม้ประดับไม้มงคลอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อให้มีชีวิตชีวามีความหลากหลายครับทุกคน นี่ครับทุกคนลองเอาไอเดียไปลองจัดที่บ้านท่านได้นะครับ ทุกคน นี่ก็จะเป็นโต๊ะปิกนิกกำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับ ด้านหน้าด้านนอกของโรงเรือนนะครับ ก็จะเป็นไม้แดดพวก AC นะครับ พวกตระกูล AC เนี่ยครับทุกคน ก็สีสันสวยงามนะครับ โดนแดดมานะครับ ทุกคน นี่ครับ สีสวยมากเลยครับ ยิ่งเป็นกกยิ่งสวยนะครับ ทุกคนอยู่สลับกับพวกต้นบอนดำแบ็กเมจิกแล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ทุกคนก็จะเป็นโซนใครโซนมันนะครับ ทุกคน และนี่ก็จะเป็นต้นจักรพรรดินะครับ ใบเขียวเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวอ่อน ก็จะอยู่เป็นกลุ่มของเขานะครับ อย่างนี้ ช่วงนี้มีต้นไม้อื่นมาแทรกนะครับ ก็จะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับไม้จักรพรรดิอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า
เมี่ยงเหรอ
ของ
กินแหนมเนืองเหรอ
มุมอีกมุมนึงนะครับ อันนี้มุมหน้าบ้านนะครับ
กินไหมล่ะ
ทุกคน ก็จะเป็น AC สีเหลืองนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสีส้ม ช่วงนี้สีส้มมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศร้อน และนี่ก็จะเป็นไม้ตระกูลพวก นีโอไฟบอลครับ เป็นไม้เกาะตอเนาะ ผมก็เอาเกาะตอทำเป็นทางเข้าเดินเล่นอย่างนี้นะครับ ทุกคน เลี้ยงง่ายนะครับ พอโดนแล้วก็โดนแดดได้นะครับ ทุกคน สีเขากำลังมาเห็นไหมครับ ก็เกาะตอไม้นะครับ แล้วก็มา ทำคู่กันเป็นทางเข้าอย่างนี้นะครับ ทุกคน มันก็แตกกอดีนะครับสำหรับไม้นีโอไฟบอลครับทุกคน นี่ครับ ด้านขวามือก็จะเป็นต้นหมากนะครับ ผมได้เอาไปเกาะต้นหมากไว้มันก็ติดแตกกอแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับ เป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับนีโอไฟบอลนี่ครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน พบกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ